ของแท้นี่ รู้ไหม ดอกงามๆเลยนี่ ขนาดบีเก็บได้สามดอกพุ่นน่ะ อืมเก็บเลยดิ อืม ดอกงามๆใหญ่ๆนี่นะโอ้ย
หาต้องขึ้น
ว้านี่ มา เฮ็ดทางเฮ็ดโอ่งวันนี้นี่ อ้า พุ่น ขี้เต็มเลยพุ่นน่ะ อ่า นี่ อ่า ขี้ โอ้ ตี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 นะ
อ๋อ
อ๋อสบายดีทุกคน พาบีไปขุดตุ้นมานี่นะ พูดอยู่หลุมพุ่นไปขุดตุ้นอยู่หลุมพุ่น พอเฮาไปเจอมันนั้น บอกให้ เฮาก็บีไปขุด ตัวตุนอยู่พุ่นละตัวตุน จังน้อยจะฮอดแล้ว หาอยู่หากินอีกแล้วมันนี่นะ มาไอบี พายบีไปขุดตัวตุนมานี่ เบิ่งแม่บีมันอยู่ไสอ่ะ โอ้โหบอลมันเต้ เอาสองคน แม่นเทือนนี่ล่ะ เป็นหลักทวนหลงเยอะน่ะซื้อก็ซื้อ
อาจารย์สุนำที่ยอดอดค่ะ
อ่าของแท้นี่ รู้ไหม ดอกงามๆเลยนี่ ขนาดบีเก็บได้สามดอกพุ่นน่ะ อืมเก็บเลยดิ อืม ดอกงามๆพุ่นพุ่นยัง สองสามดอกพุ่น เอ๊ะเป็นไง
ลงกำลังมุมลุกเนี่ยมั้ย
พอได้ปนพอได้ปน เบิ่ง ออกหลายหรือบ่ออกคือออกน้อยได้ปะคือบ่ออกหลาย ออกเป็นหมู่แม่ คือออกน้อยได้ เห็ดนี่ก็
อดอดบ่มา
หมดแล้ว ลงนี่แหละแม่นอยู่พุ่นละ ลงพุ่นละ มีมาเทก็แทงนี่ มาเทก็แทง เอามาจ้ะ หดแล้วหดแล้วทุกคน
เราไว้
หดไม้แล้วทุกคนเบิ่งมา
เดี๋ยวจะพูด พูด พูด
เบิ่งที่ขวยมันมีลายบ่นี่
นะ อย่างอาสาระได้แกะกินมั้ย มีกินมั้ย เดี๋ยวจะให้ มีรถจุ๊บ
ขวยมันเป็นลายบ่ ขวยมันอะเออ อ๋อ มันลายมันได้ธรรมดา
เอาเขา
คือเมืองงามนี่
ไอ้ที่เรียนเลย
นายเวียนเลยลงนายงามราคาเนี่ยมุก
มาเรียนอะไรกันเนี่ย
ขี่ใครงามมุกขี่
งามคือคือใคร นี่แน่คือคือนางอาหารตัวตะกี้
งามมันมีสักไข่งามสักไข่กา อันนั้นไหนก่อน อืม อืม ที่ควายมันบ่ ว้าลายอยู่เด้ อูดบ่
มือ
อ่านอูนะเด้
อูนะ
แมงเหลืออ่ะมุกละ ดังไฟยากยามฝนนี่นะ คันบ่ยากดังไฟเนี่ยโอ้อูดง่ายสุด
ไอ้เจ็ดคืนน่ะมาอู้ไหนอันลงคุเลย
<laughs> ตหมดมีล้านอะไรวะเนี่ย ตัดไปเบีย หมดเต็มเลย อืม เอาหมดเลย พอกันนี่กันมุกอ่ะ ชีวิตเวียดเวียดฉันนี่ฮะ ปูยอนลูกนี่
นี่
มันมันแท้ละเจ้า อืม คุณ อ้า หูใหญ่อยู่เลย ทำไม อ๋อเชือดตัวนี้เออ อ้าหูบักใหญ่ เบิ่งมีขี้มี หางมันบ่ หางมันใหญ่ใหญ่นี่นะคุณ
หาต้องขึ้น
ว้านี่ มา เห็ดหางเห็ดมันโอ่งมันนี่นี่ อ้า คุณ ขี้เต็มเลยพุ่นน่ะ อ่า นี่ อ่า ขี้ยาวๆเลยนี่ อือดูไม่หากันกิน
มันก่อนนะน่ะ
มันมีที่โล
ขี้
หมดกัด ไอ้ลองมุดตัวนี่
มันเคยบอกอ่ะเออบอกมากินเครื่องอ่ะ อยากอ่ะเอ้ยบอกอ่ะ
โอ้ขันไดนี่ พอกินเนาะขันได
เออดูลงอีกอ่ะ
สุด
อันตัวยอดสุด
หามอยู่หลังหมดเนี่ย มาทางนี้
Tolong makan anak bok ni nih.
มาคนไหมครับ
Lagi ah.
สภาพจะเห็นตรงนี้ ยานบัวกุบนะ โอ้ยตาพา แมงยังนี้
Ini lian aku lại kan lian. Aduh. Eh.
เปลี่ยนเลย
Này chàng khu lian. <laughs> Mất đấy.
ขุดสบายดินนี่นะ บกแข็ง ขึ้นไปทางมัน มาได้แค่แค่ เอาเรื่องตุนตัวนี้นะ พุ่น ไล่ทั้งพุ่นมา ทั้งพุ่นหูทั้งพุ่นสุดแล้ว มันมีหูไปแล้ว ลงมานี่ไปนี่ ยังแต่หูเดียวนี่แหละ ไงแล้วขุดนะ อืม ดีๆดิ ได้แล้วได้แล้ว
Tu. Tu.
อืม เก๊กอะจื้อ
Bukti uak.
เก๊กก็ห้องนี่ก็คือ เออ ในกล้าฮะ
Như nó.
หาม หาม คุณลองตุเดี๋ยวเหรอ มีเน่ โหคือ เป็นละเลียนหนูไหมล่ะ อ่ะ อืม โอ้ ตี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 นะ
อ๋อ โอ้ คือ
เนี่ย ก่อนจะได้
แจะเลย
เข้า ในหูอีก
พักตีวะเอ้ยเอ้ยเมื่อนั้นน่ะเรียนเบอร์ ปันเบอร์ตุกนะ นะ
ออกไม้นอกนี่แหละเข้าในหูอีก
ปกติว่าเราจู
เข้าอีกเข้าหูอีกคุณคุณ
ทัดนานเอ้น้องเผื่อเอ้ พังมามนะเอ้ อากวน
โลกอากอน
อายางแระไว้
อะไรญี่ปุ่นมาโอ้ ขุดตังญี่ปุ่นมาหอที่นี่ว้า
แต่เรียกเรามือ เมื่อนั้นน่ะคนเดียวแม่ เรา อูกินนั่นเลี้ยง
เอาออกมาแม่
กะ
หมดเลี้ยนจุ่มเลย แค่นี้แล้วนะ เออ สองคนพอดี ปีนกินเลยแหละ ออกแล้วออกแล้วจับ จับไหมมุบมานะ อืมได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ๋อหาม
ไอ้เบ้อ
ไม่จับเนี่ยป้า
ว่าโอ้ยไปแล้วเนาะอ่ะ
<laughs> นี่มันไหมครับ อ๋อมันมันแล้ว แต่ว่า
โอ้ยยานกูมาละ
โอเคหาอยู่หากินวันนี้นะ โอ้ย ไม่แล้ว สุดยอด
คนแต่
อ๋อได้แล้วพี่น้อง จบคลิปสั้นนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย เจอกันคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย
เออ